จ้าสวัสดีค่ะพี่หนันจากฮอลแลนด์ค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อย
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
จ้า เอ่อได้ยินว่าน้องอ้อยมีคนรักจากทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
พี่เอ่อพี่
ใช่ค่ะ
เอ่ออยากสอบถามว่าเราทำยังไงถึงสามารถครองใจหนุ่มต่างแดนได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อันดับแรกนี้ก็คือถามว่า เอ่อน้องเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ย เข้าเว็บไหนกันแล้วก็เอ่อ แล้วก็พบรักที่เว็บไหน จ้ะ
เอ่อหนูหนูเข้าเข้าเกือบทุกเว็บค่ะ
โอ้
แต่ว่ามามาเจอแฟนที่เว็บไทยและดี
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วใช้เวลาในการค้นหานานไหม
เอ่อ อืม ประมาณหนูแชทประมาณเกือบสองปีอะค่ะถึงได้เจอแฟน
อืม แล้วมีคนแชทเยอะด้วยไหมคะ
เยอะค่ะประมาณ ร้อยสองร้อยได้พี่ก็ก็คือเลือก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 จนเหลือประมาณสิบคนไม่ถึง
ว้าว อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็คัดมาจากสิบคนก็เหลือห้าคน
เออเออฮะต้องเป็นขั้นๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อือฮึ เอ่อมีเทคนิคยังไงให้เล่าให้เอ่อน้องๆฟังแล้วก็ลองพูดซิให้น้องๆของเราที่สนใจเนี่ยสู้ที่จะหา
ก็คือว่าถ้าถ้าเรา
แล้วก็ไม่ท้อค่ะ
ก็ มันก็แล้วแต่ว่าเราเราเราจะอดทนมากแค่ไหนนะคะพี่ คือแชทนี่มันมันก็แบบว่าเสี่ยงเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะคะพี่ มัน มันหลายอย่างที่เราเสี่ยงแล้วก็แต่ว่าคือถ้าเรา มีคนที่เราเอ่อ คุยกับเราได้ได้นานที่สุดคุยกับเราได้ทุกเรื่องมันก็จะมีประมาณ สี่ห้าคนที่ที่แบบว่าสนใจเราจริงๆจัง
อือหือ แล้วมีอีกไหมเทคนิคเทคนิคเจอคนที่เป็นพวกสแกมเมอร์หรือเป็นอะไรพวกเนี้ยทำยังไงหรือว่าทำยังไงให้รู้ว่าเป็นสแกมเมอร์
อ๋อเจอเยอะค่ะพี่ก็คือพวกที่พูดถ้าเป็นพวกสแกมเมอร์นะคะพี่เขาจะเป็นพูด พูดคำหวานอวดร่ำรวยแล้วก็จะเป็นพวกประมาณแบบว่าเออฉันฉันฉันเนี่ยฉันมีธุรกิจนะฉันเป็นวิศวกรนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ เขาจะพูดแบบร่ำรวยโอดมาก่อนว่าเออฉันเป็นฉันเป็นอ่าทำธุรกิจของตัวเองเมียฉันตายฉันมีลูกสองคน
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
ก็แบบฉันอยากจะหาคนมาดูแลมาช่วยฉันฉันดูแลบ้านทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อสร้างวิมานในอากาศให้เราอะพี่
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะดูง่ายๆก็คือไม่มีใครอะพี่ที่ว่าเจอกันครั้งแรกยิ่งเป็นฝรั่งก็ยิ่งยิ่งยากที่เราเจอกันครั้งแรกที่พูดบอกว่ารักเราอยากจะดูแลเราแต่งงานกับเราไวๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
อือฮึ
ค่ะ คือคืออันเนี้ยพี่นึกไปก่อนเลยว่าจะเป็นสแกมเมอร์เพราะว่า ส่วนมากพวกนี้ถ้าถ้าเป็นคนที่จริงจังกับเราเขาจะไม่คุยกับเราเรื่องด้านนี้เขาจะคุยเรื่องเอ่อความเป็นอยู่ของเราเรื่องอ่า อาหารการกินเรื่องชีวิตประจำวันในในในประจำวันของเรานะพี่
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
แล้วคุยกับหนุ่มเยอะแยะเนี่ยคุยกับหนุ่มเยอะแยะเนี่ย
แล้วก็เป็นพวก
เอ
ค่ะ
อ สามารถสามารถคลองใจ เอ่อหนุ่มคนนี้ให้ให้มาพูดคุยกับเราแล้วก็เอ่อ ยอมรับรักเราได้ยังไง หนุ่มคนนี้แหละ
คน
หรือว่าทำเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออสเตรเลียที่พี่ถามใช่ไหมคะ
เพิ่มอีกว่าแล้วไปพูดยังไงกับหนุ่มคนไหนแล้วเขาวิ่งหนีเร็วเนี่ย
อ่าพูด อะไรกับหนุ่มคนไหนวิ่งหนี
อือฮึได้พูดเรื่องเงินเรื่องอะไรไหมเนี่ยถ้า อือฮึ
อืมส่วนมากหนูหนูไม่เคยพูดเรื่องเงินนะพี่
อืออือฮึ
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดกับใคร
อือฮึ
แต่ส่วนมากที่ที่เขาไม่คุยกับเราก็คือ เหมือนกับว่าภาษาอังกฤษเราอ่อนพี่
โอ้
บางคนเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ใช่บางคนบางคนเขาพูดกับเราแต่เราไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะรำคาญเราเขาจะเลิกพูดกับเราไปเลยเขาคือเขาจะเลิกคุยกับเราไปเลย
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
แล้วน้องใช้เทคนิคอะไรนะในการเอ่อ
ส่วนบางคน
ภาษาอังกฤษเราไม่เก่งแต่เราหาตัวช่วยอ่ะ
ตัวช่วยคือโทรศัพท์ค่ะพี่โหลดโหลดเอ่อแปลภาษาไว้
อ๋อ อืมอืม
ใช่ค่ะ
มี
โหลดแปลภาษาแล้วก็คุยกับคุยกับอีกเครื่องหนึ่งคุยกับแท็บเล็ตหรือกับคอมก็ได้ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ลงทุนมากเลยนะเนี่ย
คือ ตัวช่วยไม่เผอิญเผอิญตอนนั้นเผอิญตอนนั้นมีมีเครื่องคอมอยู่ค่ะ
อ่า
ที่บ้านก็เลยเลยเลยได้ได้ตัวช่วย
อืมอืม แล้วเวลาแชทกับหนุ่มเนี่ยใช้เอ่อใช้เวลา ส่วนมากใช้ทุกวันหรือว่านานๆเข้าไปแชททีหรืออะไรทำยังไง
นานไม่ได้ค่ะพี่เครื่องนี้ต้องใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันเลยนะ ทำเป็นชีวิตประจำวันเลยนะ
ใช่ค่ะใช้ทุกวัน ใช่ค่ะพี่ต้องเข้าทุกวันแล้วเราแล้วเวลาเขากับเวลาเรามันต่างกันเราก็ต้อง อดทนตอนนั้นหนูแบบ อดนอนอยู่เหมือนกันนะพี่
อืมอืม
<laughs> อดนอนมากอดนอนเพื่อคุยอะค่ะถ้าเขา
อืมอืม
ถ้าเราเข้ากลางวันเข้าไม่ตรงช่วงกับเขาคนนี้เขาก็จะถึงเวลานอนเขาก็จะไม่คุยกับเรา อะค่ะ
อืม ก็คือถ้าเผื่อเราอยากได้หนุ่มประเทศไหนเราต้องตื่นให้ตรงเวลาที่เขา
แต่ ใช่ ใช่ครับ
พร้อมที่จะคุยนี่คือตัวสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยเนาะอือฮึ
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะพี่ตัวช่วยสำคัญ
แล้วแล้วหนุ่มของเอ่อของน้องที่ได้มาคือหนุ่มประเทศอะไรนะจ๊ะ
ออสเตรเลีย
แล้วหนุ่มประเทศออสเตรเลียเนี่ย เอ่อเวลาไหนที่มาคุยกับเขาแล้วถูกช่วงที่เขาหลังเลิกงานหรือว่าก่อนไปทำงานหรืออะไรประมาณเนี้ย
คือของบ้านแฟนหนูเขาจะห่างประมาณกับกับบ้านเราประเทศไทยประมาณสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แฟนหนูก็จะส่วนมากคือหลังเลิกงานนี่แฟนหนูก็จะจะจะแชทมาคือจะทักมาค่ะ
แล้วหลังเลิกงานนี้ก็คือเวลาไหนถ้าถ้าเวลาประเทศไทย
จากประเทศไทยก็
สามทุ่มสี่ทุ่มเหรอ
ใช่ค่ะก็ก็ไม่ค่ะประมาณของแฟนหนูนี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงคือคือประมาณหกโมงบ้านเขาก็ประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงบ้านเราอะ
อ๋ออ๋อภาคบ่ายภาคบ่าย
ค่ะ
ภาคบ่ายของเราอือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเผื่อคนที่ทำงานราชการหรือทำงานอะไรประมาณนี้ไม่ว่างก็คงจะแชทหนุ่มแถวนี้ไม่ได้แหละนะ อือฮึ
อ่าไม่ได้ค่ะ <laughs> เวลาไม่ตรงกัน
เพราะเวลาไม่ตรงกัน <laughs> เพราะว่าตอนที่ตอนที่พี่เอ่อรู้จักกับลุงแล้วเนี่ยเราก็มีการแชทกันเนี่ยพี่ต้องรอเขาจนถึงเที่ยงคืนนะคะจะเป็นเวลาหลังเลิกงานใช่ไหม ก็ประมาณนั้นอือฮึ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่
เออ แล้วแล้วหนุ่มแล้วหนุ่มเขาเนี่ยเขาใช้เวลาในการคัดสรรสาว เยอะไหมคะ สาวจากบ้านเราเนี่ย
โอ้เยอะค่ะ
อือฮึ
เยอะค่ะพี่
เยอะ
จาก จากประมาณ
แล้ว อือฮึ
ยี่สิบกว่าคนก็เหลือห้าคน
อ๋อ แล้วเขาว่าเขาหนีจากสาวๆนั่นแล้วก็มาหลงรักเอ่อ น้องอ้อยเนี่ยเพราะอะไร อืมที่เขาหนีจากสาวๆนั่นคือมีข้อเสียอะไรอือฮึ
ก็ ส่วนมากคือสาวไทยเราก็คือจะเป็นเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องพี่น้อง
อ่าฮะ
ประมาณ
อืม
ประมาณนี้
อือฮึ
อืมบางบางคนก็จะเป็นเรื่องสินสอดแต่งงานอะไร
อืมอือฮึอือฮึ
คือคือ จะต้องจัดงานแต่งงานนะอะไรประมาณเนี้ย
อืมอือฮึ
ที่ที่ ที่
ที่คุณเขาหนีมาว่างั้นซะ
ที่แกเล่าเล่ามานะ ใช่ค่ะ
อือฮึ
ใช่ใช่ค่ะที่หนีมาที่เล่าเล่ามา
อือฮึ อือฮึ ส่วนน้องอ้อย
ก็จะเป็นประเภท ค่ะ
อ่าจับใจเขาได้ยังไง
อ๋อก็ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบการพูดคุยค่ะแล้วก็การดูแลก็คือ เออหนูหนูคุยกับเขาหนูก็จะถามเขาก่อนเลยว่าวันนี้เธอทำงานเหนื่อยไหม ทำงานแบบเป็นยังไงบ้างยุ่งไหมอ่าแล้วก็ เออ เป็นยังไงบ้างอะไรเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเขาอะค่ะ
อืมอือฮึ อือฮึ
คือคือคือจากคนที่แบบว่า เหมือนก็คือคนเราเหมือนกันทุกคนนะพี่คืออยากต้องการคนห่วงใยกับคลายเหงาแก้เหงาอะไรประมาณนี้
อืมอือฮึ
หนูหนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่าผู้หญิงเราต้องมีเพราะว่าบางคนฝรั่งเขาทางบ้านผู้หญิงเขาไม่ได้เอาใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยถามไถ่กันเราเราก็จะเป็นแบบว่าถามไถ่ว่าเหนื่อยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือฮึ นั่นเลยนะคะที่สามารถมัดใจคุณ
แล้วก็ ค่ะ
สแตนได้อือฮึ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเอ่อไม่ไม่ไม่เครียดคือหัวเราะหัวเราะอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ อ๋อ
คือบางครั้งที่หัวเราะนี่คือคือเราพูดภาษาไม่ได้เราก็หัวเราะพี่
หมายถึงความสดชื่นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ที่สามารถมัดใจเขาได้อือฮึหนึ่งไม่พูดเรื่องเงิน
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ยิ้มแย้มแจ่มใสใช่
สองสดชื่นตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหาเรื่องเครียดเครียดเขาก็หนีไปเลย
มาเธอเครียดมา ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากได้ผู้หญิงที่เครียดนะคะเขาเห็นจากแฟนหนูว่านะคะแฟนหนูบอกว่าบ้านแกก็คือผู้หญิงเขาก็เครียดความเครียดแบบแบบ
เออฮะ อือฮึ อืม อืม
เอ่อไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแลกันอย่างเราเนี่ยเราถามไถ่แกก็จะเป็นแบบว่าเหมือนว่าเออมีคนห่วงใยนะอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆซึมซับไปทีละนิดละนิดอะค่ะ
อือฮึ อืมอือฮึ
ค่ะ
นั่นคือเสน่ห์ที่มัดใจคุณเขาได้อือฮึ
อืมคิดหนูคิดว่าอย่างนั้นนะพี่
อือฮะ นี่คือเทคนิคนะคะที่น้องอ้อยได้บอกแกสาวๆนะคะว่าเราจะทำยังไงที่เอ่อสามารถที่จะครองใจเขาได้นะคะแล้วถ้าเผื่อรอบหน้ามีเอ่อข้อปัญหาอะไรจะถามน้องอ้อยอีกนะคะเผื่อว่าจะเป็นเทคนิคให้
ค่ะ ใช่ ได้ค่ะอ๋อพี่แล้วหนูฝากอีกอย่างหนึ่ง
เอ่อสาวๆกลุ่มเรา ค่ะมีอะไรอีกนะคะว่า
ฝากอีกอย่างหนึ่งถึงสาวๆนะคะ
จ้า
ว่าฝากคือว่าเราเราต้องรักษาเอ่อความความไอ้นี่ของเราไว้ประเพณีของเราไว้คือเราไม่ต้องไปเหมือนเขาเพราะว่าบางคนมาบอกว่าจะขอขอขออยู่ด้วยนอนด้วยเงี้ยพี่คือบอกไปเลยว่าอย่า
อือฮึ
ค่ะก็คือว่า
นี่อีกจุดหนึ่งด้วย
ตอนถ้าเขารักเราจริงเขาต้องให้เกียรติเราใช่พี่ใช่
อือฮึอือฮึ
ค่ะอย่าคิดว่าเอ้ยเป็นฝรั่งก็ต้องต้องถึงเนื้อถึงตัวต้องยอมไม่ใช่พี่อย่าคิดอย่างนั้น
อือฮึ
ค่ะฝากบอกด้วย
จ้าขอบคุณมากจ้า
จากประสบการณ์ค่ะ ค่ะพี่ค่ะ
ขอให้มีความสุขและสมหวังนะคะ